ครั้งนั้นอันว่าสมณธรรมแม้อันภิกษุนั้นกระทำแล้วสิ้นพันแห่งปียี่สิบทั้งหลายไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันรักษาซึ่งภิกษุนั้นเพราะความที่แห่งกรรมมีประมาณเท่านี้เป็นกรรมอันภิกษุนั้นกระทำแล้ว ก็อันว่าภิกษุผู้เป็นเจ้าถิ่นนั้นบังเกิดแล้วในนรกชื่อว่าเวจีในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งอายุเสวยแล้วซึ่งทุกข์ใหญ่สิ้นพันสิ้นพุทธันดรหนึ่ง บังเกิดแล้วในเรือนแห่งตระกูลมีอันมีข้าวและน้ำอันบุคคลพึงดื่มมากแห่งหนึ่งในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้านี้จบเก่ง อันว่าเด็กนั้นย่อมไม่ปรารถนาเพื่ออันนอนบนที่เป็นที่นอนนั่นเทียวย่อมไม่ปรารถนาเพื่ออันบริโภคซึ่งภัต ย่อมเคี้ยวกินซึ่งคูถแห่งสรีระของตนนั่นเทียวยำเดิมแต่การเป็นที่ไปด้วยเท้า อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายเลี้ยงแล้วซึ่งเด็กนั้นด้วยความสำคัญว่าอันว่าเด็กไม่รู้อยู่ย่อมกระทำได้เพราะความที่แห่งตนเป็นคนเขลาดังนี้ อันว่าเด็กนั้นย่อมไม่ปรารถนาเพื่ออันนุ่งซึ่งผ้าแม้ในการแห่งตนเป็นผู้ถือเอาซึ่งความเป็นแห่งคนใหญ่ เป็นคนเปลือยเป็นย่อมเที่ยวไป ย่อมนอนบนแผ่นดินย่อมเคี้ยวกินซึ่งคู่แห่งสรีระของตนนั่นเที่ยว ครั้งนั้นนั้นว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของเด็กนั้นปรึกษากันแล้วว่า อันว่าเด็กนี้เป็นผู้สมควรแก่เรือนแห่งตระกูลย่อมเป็นหามิได้อันว่าเด็กนั่นเป็นผู้สมควรแก่อาชีวกทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ นำไปแล้วสู่สำนักของอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นได้ให้แล้วด้วยคำว่า อันว่าท่านทั้งหลายขอจงยังเด็กนี้ให้บวชเถิดดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นยังเด็กนั้นให้บวชแล้ว ก็เลยอันว่าอาชีวกทั้งหลายครั้นให้บวชแล้วตั้งไว้แล้วในหลุมมีความเป็นประมาณให้แล้วซึ่งไม้เรียบทั้งหลายในเบื้องบนแห่งจะงอยแห่งบ่าทั้งหลายสองนั่งแล้วในเบื้องบนแห่งไม้เรียบทั้งหลายเหล่านั้น ถอนแล้วซึ่งผมทั้งหลายด้วยชิ้นแห่งเมล็ดแห่งตาลครั้งนั้นอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของเด็กนั้นเชื้อเชิญแล้วซึ่งอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อภัตบริโภคอันมีในวันพรุ่งหลีกไปแล้ว ในวันรุ่งขึ้นนั้นว่าอาชีวกทั้งหลายกล่าวแล้วกับอาชีวกนั้นว่า อันว่าท่านจงมาอันว่าเราทั้งหลายจะเข้าไปสู่บ้านดังนี้อันว่าอาชีวกนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงไปเถิด อันว่าเราจักมีในที่นี้นั่นเที่ยวดังนี้ ไม่ปรารถนาแล้ว ครั้งนั้นอันว่าอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นได้ละซึ่งอาชีวกนั้นผู้กล่าวแล้วบ่อยๆไม่ปรารถนาอยู่ไปแล้ว อันว่าอาชีวกแม้นั้นรู้แล้วซึ่งความที่แห่งอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไปแล้วเปิดแล้วซึ่งประตูแห่งวัดจะกุดีลงแล้วย่อมเคี้ยวกินซึ่งคูถอันกระทำซึ่งคำด้วยมือทั้งหลายทั้งสอง อันว่าอาชีวกทั้งหลายส่งไปแล้วซึ่งอาหารจากภายในแห่งบ้านแก่อาชีวกนั้นอันว่าอาชีวกนั้นย่อมไม่ปรารถนาซึ่งอาหารแม้นั้นแม้อันชีวกทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวอยู่บ่อยๆกล่าวแล้วว่าอันว่าความต้องการด้วยอาหารนี้มีอยู่แก่เราหาไม่ได้ อันว่าอาหารอันเราได้แล้วดังนี้